จงดีใจที่คุณยังมีชีวิตอยู่ สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา หัวข้อวันนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเตือนตัวเองเป็นครั้งคราว จงดีใจที่วันนี้คุณยังมีชีวิตอยู่ ชีวิตอาจเป็นเรื่องยาก แต่กลับกลายเป็นเรื่องง่ายที่พวกเราส่วนใหญ่มักจะจมอยู่กับความเครียดในชีวิตประจำวัน เราทุกคนล้วนมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถรับมือมันต่อไปได้อีก เหมือนจะไม่เห็นแม้แต่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ด้วยซ้ำไป ไม่ว่าจะเป็นความกดดันในที่ทำงาน การดิ้นรนในความสัมพันธ์ของเรา หรือความไม่แน่นอนของอนาคต แต่สิ่งสำคัญคือต้องจำเอาไว้ว่า ไม่ว่าสิ่งต่างๆจะดูยากแค่ไหน มันก็มีเหตุผลเสมอที่คุณควรจะดีใจที่คุณยังมีชีวิตอยู่ เหตุผลหลักอย่างหนึ่งที่คุณควรดีใจที่ยังมีชีวิตอยู่คือ ทุกๆวันเรามีโอกาสที่จะสร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ เราทุกคนต่างมีพรสวรรค์และความสามารถเฉพาะตัว และทุกวันเราก็มีโอกาสใช้พรสวรรค์และความสามารถเหล่านั้น เพื่อสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อผู้คนรอบตัวเรา ไม่ว่าจะผ่านการทำงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เพียงคำพูดหรือท่าทางที่เราแสดงออกมา เราก็สามารถสร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ได้ และนั่นเป็นสิ่งที่คุณควรขอบคุณอย่างแท้จริง อีกเหตุผลหนึ่งที่คุณควรดีใจที่ยังมีชีวิตอยู่ คือโอกาสที่จะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องน่าประทับใจ และประสบการณ์ใหม่ๆ และแม้ว่าสิ่งต่างๆจะดูยาก แต่ก็ยังมีสิ่งใหม่ๆให้ค้นพบและสำรวจเสมอ ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆที่เราเข้าไปเยี่ยมชม หรือผู้คนใหม่ๆที่เราได้พบ มันมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นเสมอในโลก และทำให้เราได้รับประสบการณ์ใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตเรามีค่า แต่บางทีเหตุผลที่สำคัญที่สุดในการดีใจที่คุณยังมีชีวิตอยู่คือ มันทำให้คุณมีโอกาสเติบโตและเปลี่ยนแปลง ชีวิตคือการเดินทางของการค้นพบตัวเองและการเติบโตส่วนบุคคล และแม้แต่ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด ก็สามารถเป็นโอกาสในการเติบโตและเปลี่ยนแปลงได้ ทุกวันเป็นโอกาสใหม่ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีโอกาสได้เรียนรู้ตัวเอง ได้รู้จุดอ่อน เรียนรู้จุดแข็งของตัวเอง ได้ท้าทายตัวเอง และกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ สิ่งสำคัญคือต้องจำเอาไว้ว่าชีวิตเต็มไปด้วยช่วงขึ้นและลง ดังนั้นเมื่อเกิดเรื่องยุ่งยาก จำเอาไว้ว่าคุณมีเหตุผลที่จะดีใจที่คุณยังมีชีวิตอยู่ อยากจะบอกว่าทุกคนและทุกวันควรใช้เวลาสักครู่เพื่อชื่นชมโอกาสและประสบการณ์ทั้งหมดที่ชีวิตได้เจอมา และรู้ว่าแม้สิ่งต่างๆจะดูยาก แต่ก็ยังมีเหตุผลให้ดำเนินต่อไปเสมอ จำไว้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะหนีหรือหลีกเลี่ยงช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เกี่ยวกับวิธีที่เราเลือกที่จะจัดการกับมันต่างหาก เราเลือกได้ว่าจะสามารถปล่อยให้สิ่งที่เข้ามาเป็นตัวกำหนดเรา หรือเราจะใช้เรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เป็นหินเพื่อให้เราก้าวต่อไปข้างหน้า เพื่อกลายเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น และเช่นเคย หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใดๆ โปรดฝากไว้ในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง ผมหวังว่าเราจะได้แบ่งปันความคิดเห็นกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อให้เรามีกำลังใจทำต่อไป นอกจากนี้ช่วยรับชมคลิปอื่นๆของเราด้วย ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ